2 3
สบายดีทุกคนอันนี้พบกับเราน้อง NAMTHIP Channel เนาะวันนี้สิพามาย่างตลาดเมืองคงเนาะไปเบิ่งกันเลย เบิ่งแหน่เด้อนี่ เขาขาย ไผ มีเบิดผักหยังก็มีเนาะ ไปไสต่อแหละ
คุณย่างไปทางไหนเออเก่า
เบิ่งแหน่
รอเบิ่ง
มีเบิดอันนั้นซี้นหมูเนาะ แบบโซน
รอเบิ่งผักก่อน
เลาะเบิ่งผักก่อนเนาะพาไปเบิ่งผักธรรมชาติปลูกเองเนาะ งามงาม <laughs>
ยังอันนี้ของเจ้า นี่แม่
แหน่ ขออนุญาตในการจับกล้อง งามงาม มีปลา เบิ่งแหน่ มืดๆแหน่เนาะจักหน่อย เอาหยังก่อนจ้ะ เป็นหวัดเนาะ แต่มันงาม มักคือว่าแต่มันงาม มันสอแสงเนาะ มันมืดๆแหน่ หน่อไม้ก็มี ผัก หนัง
ยังอันนี้ของเจ้า นี่แม่
อันนี้ผักสลัดงามงาม เบิ่งแหน่ โอ้ผักถั่วก็งามงามเบิ่งแหน่ มากับเอื้อยเนาะสองคน หนาวหนาวขับรถมาก็ได้ ตลาดโอ้ โดน
ซื้อผักนะลูก
เป็นว่าขอโทษขออภัยมันเย็นอากาศมันเย็นหลาย อันนี้ปลาเนาะ สองตัว ตลาดเมืองคงเซโดนเนาะ งามงาม มันได้งามงามผักธรรมชาติเขาปลูกเอง มีเทิงหน่อไม้มีเทิงเห็ด มีเทิงปลาเด้ปลาก็มี ซื้อ
ตัวสองมาหานะ
เห็นไหม มีเบิดเนาะธรรมชาติเขาปลูกเอง ของกิน เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่งามงาม <laughs> เออ ซื้อข้าวปุ้นไปตำ
แม่จะเอา 10,000 เลยเนาะ
กะจบคลิปพຽงเท่านี้เนาะ แล้วพบกับเฮาใหม่ บ๊ายบายทุกคน